หน้าจอนะฮะก็จะขึ้นค่าอนาล็อกที่ตัว Arduino Uno เนี่ยเขาส่งมานะฮะถ้าเราลองปรับ volume ดูนะฮะ อันนี้นะฮะลองปรับดูก็จะเห็นว่าค่าที่ได้เนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามการปรับตัว volume นะฮะ ก็จะเห็นว่าเราสามารถใช้ตัวบอร์ด Arduino Uno นะฮะสื่อสารกับตัวหน้าจอ ATD 3.5 S3 ผ่าน CAN ได้แล้วนะฮะ
CAN bus เป็นโปรโตคอลที่นิยมใช้อยู่ในรถยนต์นะฮะ แล้วปัจจุบันก็มีนิยมใช้ในอุตสาหกรรมนะฮะ โดยตัว CAN bus เนี่ยฮะเขามีข้อดีกว่าตัวโปรโตคอลอื่นๆตรงที่ตัว CAN bus นะฮะเขาจะใช้สายเชื่อมต่อแค่ 2 เส้นนะฮะ แล้วอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อบน CAN bus เนี่ยสามารถสื่อสารกันได้เองเป็นระบบ network นะฮะ ซึ่งถ้าเราไปดูตัวโปรโตคอลอื่นๆนะฮะ เช่น Modbus หรือว่าตัว SPI I2C อะไรพวกนี้ เขาจะมีตัว master ตัวหนึ่งนะฮะที่คอยควบคุมการรับส่งข้อมูล แต่ถ้าเกิดว่า CAN bus เนี่ยมันจะเป็นเหมือนระบบอินเทอร์เน็ต ก็คือใครสามารถที่จะคุยกับใครก็ได้นะฮะบน bus เดียวกัน โดยในคลิปนี้นะฮะเราจะมาลองใช้ตัว CAN bus กันนะฮะ โดยเราจะใช้ตัว Arduino นะฮะรับค่าจากตัว Volume มาแล้วก็ส่งผ่าน CAN ฮะมาแสดงผลค่าบนหน้าจอ ATD 3.5 ฮะ เริ่มต้นเราก็มารู้จักตัวโปรโตคอล CAN bus ก่อนนะฮะ หน้าตาการต่อวงจรของตัวโปรโตคอล CAN bus ก็เป็นดังนี้นะฮะ ก็คือเขาจะมีตัว CAN node นะฮะ แล้วก็มีสายข้อมูลฮะ ก็คือมีสาย CAN high กับ CAN low นะฮะ CAN node เนี่ยก็คือตัวอุปกรณ์ที่ใช้รับส่งข้อมูลผ่าน CAN bus นะฮะ วิธีการต่อก็คือเขาก็จะเอาตัว CAN node นะฮะมาต่ออยู่บนบัสเส้นเดียวกันฮะของ CAN high กับ CAN low ถ้าเรามีหลายตัวเนี่ยเราก็ต่อไปเลยฮะบน CAN high กับ CAN low ด้วยสายแค่ 2 เส้นนะฮะ แล้วก็ตรงต้นนะฮะก็จะต้องมี termination resistor นะฮะซึ่งต้องมีค่าเป็น 120 โอห์มนะฮะแล้วก็ที่ปลายสายนะฮะหรือว่าที่ตัวอุปกรณ์ CAN node ตัวสุดท้ายเนี่ยก็จะต้องต่อ termination resistor อีกตัวหนึ่งนะฮะก็คือ 120 โอห์มนะฮะจากในคลิปนี้นะฮะตัว ATD 3.5 S3 นะฮะก็จะเป็น CAN node ตัวแรกนะฮะแล้วก็ตัวบอร์ด Arduino Uno R3 เนี่ยก็จะเป็น CAN node ตัวที่2นะฮะถ้าเกิดว่าเราอยากจะใส่บอร์ดอื่นๆเข้ามาอีกบน CAN นะฮะก็ใส่ได้เลยฮะเราก็แค่เอาตัวอุปกรณ์นั้นๆนะฮะมาต่อเข้ากับตัว CAN High กับ CAN Low เท่านี้เราก็สามารถเอาตัว ATD หรือว่าตัว Arduino Uno R3 เนี่ยสื่อสารกับอุปกรณ์อื่นๆบน CAN bus ได้แล้วนะฮะทีนี้รูปสัญญาณของตัว CAN bus เนี่ยฮะเขาจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะโดยเส้นสีน้ำเงินนะฮะจะเป็น CAN High แล้วก็เส้นสีแดงจะเป็น CAN Low นะฮะถ้าเกิดเราเอา scope จับดูเนี่ยเราจะพบว่า CAN High เนี่ยฮะเขาก็จะ เมื่อมีการส่งสัญญาณนะฮะ logic 0เนี่ยฮะตัวแรงดันที่เส้น CAN High นะฮะเขาก็จะขึ้นไปที่ 3.5 โวลต์ฮะส่วนที่สายเส้น CAN Low นะฮะสายเส้นสีแดงนะฮะก็จะลงมาที่ 1.5 โวลต์นะฮะ ทีนี้เวลาที่อุปกรณ์ CAN Node ฮะเขาต้องการรับรู้ว่าข้อมูลที่ส่งมาเนี่ยมันเป็น logic 0หรือเป็น logic 1เขาก็จะใช้วิธีการเทียบแรงดันระหว่าง CAN High กับ CAN Low นะฮะถ้าเกิดดูตรง cursor นี้นะฮะก็จะเห็นว่าตัว CAN High กับ CAN Low เนี่ยฮะเขาไม่ได้มีแรงดันที่แตกต่างกัน ก็คือใช้แรงดันที่ 2.5 โวลต์เหมือนกัน ถ้าเกิด CAN High และ CAN Low ไม่ได้มีแรงดันที่ต่างกันเนี่ยฮะเขาจะถือว่าส่งค่าเป็น logic 1แต่ถ้าเกิดว่ามีแรงดันที่แตกต่างกันนะฮะก็จะถือว่าส่งค่าเป็น logic 0แบบนี้นะฮะ ทีนี้เรามารู้จักตัว ATD 3.5 S3 CAN bus Shield กันบ้างนะฮะทำไมเราต้องใช้ตัว CAN bus Shield นะฮะคือตัวบอร์ด ESP32 ฮะเขาไม่สามารถรับสัญญาณ CAN bus ได้โดยตรงเขาจะต้องมีตัวแปลงสัญญาณก่อนนะฮะซึ่งตัวแปลงสัญญาณเนี่ยทาง ArtronShop เนี่ยก็ออกแบบมาเป็นตัว CAN bus Shield นะฮะซึ่งเป็นตัวบอร์ดเสริมต่อกับตัวจอ ATD 3.5 นะฮะให้สามารถรับส่งข้อมูลผ่าน CAN bus ได้นะฮะ โดยส่วนประกอบของตัว CAN bus Shield นะฮะก็จะมีอันแรกเลยนะฮะก็คือไฟ power นะฮะเป็น LED แสดงผลสถานะได้รับไฟเลี้ยงนะฮะแล้วก็มีไฟสถานะส่งข้อมูลนะฮะอยู่ทางด้านซ้ายนะฮะแล้วก็มีไฟสถานะรับข้อมูลนะฮะอยู่ทางด้านขวา โดยหากมีการรับส่งข้อมูลนะฮะไฟส่งข้อมูลกับไฟรับข้อมูลเนี่ยก็จะต้องกระพริบพร้อมกันนะฮะแล้วก็มีจุดจ้ำเลือกใช้ RT RT ก็คือตัว Resistor Termination นั่นเองนะฮะที่เราดูจากหน้าเมื่อกี้นี้ ที่เห็นว่ามี 120 โอห์มอยู่ ก็คือถ้าเกิดว่าเราบัดกรีตรงจุดจ้ำเลือกใช้ RT ตรงนี้ฮะก็คือเป็นการเปิดใช้ตัวต้านทาน 120 โอห์มนะฮะซึ่งก็อย่างที่บอกไปแล้วนะฮะตัวต้านทาน 120 โอห์มเนี่ยจะต่อที่ต้นสายกับปลายสายเท่านั้นนะฮะอย่างวงจรที่เราจะต่อนะฮะต้นสายก็มีตัว ATD 3.5 S3 นะฮะเราก็จะต้องเลือกใช้ตัว RT ด้วยนะฮะแล้วก็ที่ปลายสายนะฮะก็จะต่อเข้ากับตัว Arduino Uno R3 นะฮะซึ่งต่อผ่านบอร์ดแปลงสัญญาณ CAN bus อีกทีนะฮะที่ตัวบอร์ดแปลงสัญญาณ CAN bus เนี่ยก็จะต้องจำเลือกใช้ RT ด้วยนะฮะทีนี้ในคลิปนี้นะฮะเราจะลองใช้ตัว Arduino Uno R3 นะฮะส่งข้อมูลผ่าน CAN bus นะฮะมาที่ตัว ATD 3.5 S3 รับข้อมูลมาแล้วก็มาแสดงผลตัวเลขนะฮะเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่จะใช้ใน การทดลองครั้งนี้นะฮะก็จะมีตัว Volume นะฮะซึ่งตัว Volume เนี่ยฮะก็จะต่อเข้ากับตัวบอร์ด Arduino Uno R3 นะฮะโดยรับไฟเลี้ยง VCC นะฮะมา 5 โวลต์ฮะแล้วก็ตรงกาวต่อกาวนะฮะ แล้วก็ตรง out เนี่ยต่อเข้าขา A0 นะฮะเราก็จะอ่านค่า analog จาก A0 มานะฮะแล้วเราก็ส่งผ่าน CAN นะฮะทีนี้ตัว Arduino Uno R3 เนี่ยเขาไม่สามารถเชื่อมต่อ CAN bus ได้โดยตรงนะฮะเราเลยจำเป็นต้องใช้บอร์ดแปลงสัญญาณ CAN bus นะฮะซึ่งเดี๋ยวผมจะลงลิงก์บอร์ดแปลงสัญญาณอันนี้ไว้ใต้คลิปอีกทีนะฮะ ตัวบอร์ดแปลงสัญญาณ CAN bus อันนี้นะฮะเขาจะแปลง interface จาก SPI ให้เป็น CAN ฮะเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะเห็นว่าเขาก็จะมีขา SCK ตัว SI แล้วก็ SOCS นะฮะเหมือนกับ interface ของ SPI ปกตินะฮะแล้วก็ต่อเข้ากับบอร์ด Arduino ตาม รูปของตัวสายสัญญาณนี้หรือว่าดูจากตารางนี้ก็ได้นะฮะจากนั้นนะฮะเราก็เอา CAN High กับ CAN Low นะฮะไปต่อเข้ากับตัว ATD 3.5 CAN bus Shield นะฮะซึ่งตัวบอร์ด Shield นะฮะมันก็จะติดอยู่กับตัวจอ ATD 3.5 นะฮะโดยใช้น็อตยึดเข้ากับตัว PCB ของตัวหน้าจอ ATD 3.5 S3 นะฮะ
รูปวงจรของการต่อตัว Arduino Uno เข้ากับตัวบอร์ดแปลง CAN นะฮะแล้วก็เข้ากับตัวจอ ATD 3.5 3 เนี่ยก็เป็นประมาณนี้นะฮะคร่าวๆก็คือเราก็จะต่อตัวต้านทานปรับค่าได้นะฮะเข้าที่ขา A0 นะฮะแล้วก็ต่อไฟกับกาวนะฮะเข้ากับ 5 โวลต์กับกาวนะฮะส่วนตัวแปลงสัญญาณ CAN bus shield นะฮะก็ต่อ SPI ปกตินะฮะถ้าดูในสไลด์เนี่ยก็จะละเอียดกว่านะฮะ output ที่ได้นะฮะก็จะเป็นขา High กับขา Low นะฮะ CAN bus High กับ CAN bus Low เราก็ไปต่อที่ CAN High CAN Low ของตัวที่จอ ATD 3.5 3 นะฮะ เราก็จะต้องต่อตัว jumper ใช้ R termination ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่ตัว CAN bus shield นะฮะก็จะเห็นว่าเขาสามารถยึดกับตัวจอ ATD 3.5 ได้นะฮะ โดยใช้ตัวเสาไนลอนนะฮะ ซึ่งตัวเสาไนลอนเนี้ยก็จะมีไปให้ตอนที่ซื้อตัว CAN bus shield นะฮะ เราก็ขันน็อตเดิมออกนะฮะ แล้วก็ใส่ตัวเสาไนลอนเข้าไปนะฮะ แล้วเราก็ใส่ตัว CAN shield นะฮะ แล้วเราก็ใช้น็อตเนี่ยฮะขันยึดตัว CAN bus shield เข้ากับตัวเสาไนลอนนะฮะ ผลที่ได้ก็คือตัว CAN bus shield นะฮะ มันก็จะยึดแน่นอยู่กับตัวจอ ATD 3.5 3 นะฮะ
ทีนี้เราก็จะมาเขียนโปรแกรมให้บอร์ด Arduino Uno นะฮะเขารับข้อมูลมาจากตัว Volume ก่อนนะฮะ อ่านค่ามาเป็น ADC แล้วก็ส่งผ่าน CAN bus นะฮะ โดยเราจำเป็นจะต้องใช้ library ที่ชื่อว่า AutoWP นะฮะ แล้วก็ขีด MCP 2515 นะฮะ โดยตัว library อันนี้นะฮะจะเป็นตัวสื่อสารกับตัว MCP 2515 ก็คือตัวบอร์ดแปลงสัญญาณ SPI เป็น CAN นะฮะ แล้วก็ติดตั้งตัว library นี้นะฮะ แล้วเราก็ใช้ตัว library นี้นะฮะในการสื่อสารผ่าน CAN bus นะฮะ โดยเราก็จะมีตัวโค้ดโปรแกรมนะฮะที่ include เข้ามา แล้วก็ใช้ตัว MCP 2515 นะฮะ แล้วก็มีใช้ serial begin นะฮะสำหรับใช้ monitor ค่าต่างๆ ผ่าน serial นะฮะ แล้วก็มีคำสั่งที่เกี่ยวกับ MCP 2515 นะฮะ reset set ตัว baud rate นะฮะ ความเร็วที่สื่อสารบน CAN นะฮะ แล้วก็มี set normal mode นะฮะ แล้วก็ใน loop นะฮะ ตรงใน loop เนี่ยเราก็จะใช้คำสั่ง analog read นะฮะ อ่านค่าออกมาจากขา A0 เพราะว่าตัว volume ปรับค่าได้นะฮะ ก็ต่ออยู่ที่ขา A0 นะฮะ พอเราอ่านค่ามาได้แล้วเนี่ย เราก็เก็บไว้ในตัวแปร ADC นะฮะ จากนั้นเราก็สร้าง CAN frame ขึ้นมานะฮะ เราก็กำหนด CAN frame อันนี้เนี่ยให้เป็นหมายเลขนะฮะ 0x7ff นะฮะ แล้วก็ความยาวของข้อมูลที่เราส่งนะฮะก็เป็น2ไบต์นะฮะ แล้วก็ไบต์แรกให้ส่งตัวค่าที่อยู่ใน ADC เฉพาะ แล้วก็ในข้อมูลไบต์ที่2นะฮะ เราก็จะส่งค่าในตัวแปรของ ADC ในอีก 8 บิตถัดไปไปนะฮะ แล้วเราก็ใช้คำสั่ง MCP 2515 นะฮะ ส่ง message เพื่อส่งข้อมูลอันนี้นะฮะ เข้าไปที่ CAN bus ฮะ โดยถ้าเกิดว่าส่งไปแล้วเนี่ย พบว่าสามารถส่งได้นะฮะ ก็คือ MCP 2515 จุด error OK เนี่ยนะฮะ ก็จะแสดงข้อความว่า send analog value OK นะฮะ แต่ถ้าเกิดส่งไม่ได้เนี่ย ก็จะขึ้นว่าส่ง fail นะฮะ แล้วก็ delay 50 millisec นะฮะ เพื่อให้มันส่งข้อมูลเร็วๆหน่อยนะฮะ ข้อมูลที่มันไปแสดงบนจอ ATD เนี่ยมันจะได้เร็วนะฮะ ทีนี้พอเราอัปโหลดโปรแกรมไปเรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้เนี่ยใน Serial Monitor ก็จะเห็นว่าส่ง fail ที่ยังส่ง fail อยู่เพราะว่าเรายังไม่ได้มีการไปเขียนโปรแกรมรับข้อมูลที่ตัว ATD 3.5 3 นะฮะ เพราะว่าตัว CAN bus เนี่ยเขามีวิธีการเช็คด้วยฮะว่าฝั่งรับข้อมูลเนี่ยฮะเขาได้รับข้อมูลหรือเปล่า ซึ่งตอนนี้ฮะเรายังไม่มีอุปกรณ์ที่ไว้รับข้อมูลมันก็เลยขึ้นว่า send fail นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเขียนโปรแกรมที่ฝั่ง ATD 3.5 S3 รับข้อมูลแล้ว แต่ปรากฏว่าข้อมูลก็ไม่เข้าจอ แล้วที่บน Arduino Uno เนี่ยก็มาขึ้นคำว่า send fail อีกเนี่ยก็อาจจะตรวจสอบการต่อวงจรอะไรต่างๆนะ ว่าเราต่อวงจรถูกหรือเปล่า ที่ตัวโปรแกรม Squareline Studio นะฮะผมก็เปิดตัว Project Template ขึ้นมานะฮะเราก็ลบพวก Label พวกสวิตช์ต่างๆ ที่ไม่ได้ใช้งานทิ้งไปนะฮะ แล้วผมก็สร้างตัว arc ขึ้นมาอันหนึ่งนะฮะ โดยตัว arc อันนี้ฮะจะเป็นการแสดงผลค่า analog ที่ส่งมาจากตัว Arduino Uno นะฮะ แล้วก็มีตัว label อันหนึ่งนะฮะแสดงค่าที่รับมาจากตัว Arduino Uno นะฮะ แล้วก็มีข้อความ analog value นะฮะเพื่อบอกว่าค่าที่แสดงอยู่บนหน้าจอเนี่ยมันคือค่าอะไรนะฮะ แล้วผมก็ตั้งชื่อให้ตัว arc เนี่ยนะฮะชื่อเป็น ADC value arc นะฮะ แล้วก็ตัวชื่อ label ที่ไว้ให้ แล้วตัว label ที่เอาไว้ใส่ค่าที่มาจาก Arduino Uno นะฮะ ก็ชื่อเป็น ADC value label นะฮะ เวลาที่ไปเขียนโปรแกรมเนี่ยก็จะต้องใช้ชื่อนี้ในการอ้างอิงนะฮะ ผมออกแบบหน้าจอเรียบร้อยแล้วก็ใช้เพียงเท่านี้นะฮะผมก็ export ไปเลยนะฮะ แล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็ไปเขียนโค้ดใน VS Code ครับ ที่โปรแกรม VS Code นะฮะ หลังจากที่เรา export โค้ดมาจากตัว Squareline Studio แล้วเนี่ยก็เหมือนทุกครั้งนะฮะ เราก็ต้องไปเช็คว่าโค้ดที่เรา export มาเนี่ยมันไปอยู่ถูกที่หรือเปล่านะฮะ โดยกดไปที่ src นะฮะ GUI แล้วก็ screen นะฮะ แล้วก็ UI index นะฮะ แล้วก็หาชื่อ component ที่เราตั้งไว้นะฮะ อย่างอันนี้ก็มีการตั้งชื่อ UI ADC value arc ไว้นะฮะ แล้วก็มีการตั้งชื่อตัว ADC value label ไว้นะฮะ ซึ่งมันขึ้นในโค้ดละแสดงว่าเราน่าจะ export โค้ดมาถูกที่นะฮะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปเขียนการรับข้อมูลผ่าน CAN นะฮะ โดยเข้าไปที่ src นะฮะ แล้วก็ไฟล์ main นะฮะ ในไฟล์ main นะฮะเดิมเนี่ยเขาจะมีโค้ดเกี่ยวกับตัวการรับค่าจากสวิตช์ซึ่งมาจากตัว template นะฮะ แล้วผมก็ได้ลบตัวโค้ดเหล่านั้นทิ้งไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้อะนะฮะ เริ่มต้นนะฮะเราก็จำเป็นจะต้อง include ตัว library เกี่ยวกับ CAN เข้ามาก่อนนะฮะ โดยตัว ESP32 เนี่ยนะฮะเขาก็จะใช้ชื่ออีกชื่อหนึ่งนะฮะ ก็คือ TWAI นะฮะ มันก็คือ CAN bus แหละฮะ แต่ว่าคำว่า CAN bus เนี่ยมันมีลิขสิทธิ์นะฮะ ตัวทางผู้ผลิต ESP32 เนี่ยเขาก็เลยย้ายไปใช้คำว่า TWAI แทนนะฮะ ต่อมานะฮะเราก็จะประกาศขาที่ต่ออยู่กับตัว CAN bus shield นะฮะ เราก็ enter ลงมานะฮะ แล้วเราก็ประกาศดังนี้นะฮะ define CAN TX pin นะฮะ ต่ออยู่กับ GPIO 1 นะฮะ แล้วก็ define CAN RX pin นะฮะ ต่ออยู่กับ GPIO 2 นะฮะ ถัดมาเราก็จะมาใส่โค้ดเกี่ยวกับการตั้งค่าตัว CAN นะฮะ เราก็เลื่อนลงมาตรง Setup Peripheral นะฮะ แล้วก็ Enter ตรงการ์ดลงมานะฮะ แล้วก็ใช้โค้ดตรงนี้ฮะ ก็คือเริ่มแรกนะฮะ เราจะใช้ gconfig นะฮะ โดยกำหนดว่าเราต่อขา TX นะฮะ อยู่ที่ CAN TX pin นะฮะ ซึ่งตัว CAN TX pin เนี่ยเรากำหนดไว้ด้านบนแล้วเนาะก่อนหน้านี้ แล้วก็ CAN RX pin เนี่ยก็กำหนดไว้ด้านบนแล้วนะฮะ ส่วนโหมดเนี่ยก็เป็น normal นะฮะ แล้วก็ tconfig นะฮะจะเป็นความเร็วในการสื่อสารผ่าน CAN ฮะ อันนี้ต้องดูด้วยว่า bus ที่เราเอาไปต่อเนี่ยฮะมันความเร็วเท่าไหร่ แต่อันนี้เนี่ยเราต่อกับ Arduino Uno R3 นะฮะ ซึ่งเมื่อกี้ที่เราเขียนโค้ดในตัวโปรแกรม Arduino Uno R3 เนี่ยเราก็กำหนดความเร็วไว้ 125 กิโลบิตนะฮะ แล้วก็มี fconfig นะฮะ เรื่องของการฟิลเตอร์เนี่ยเราก็ใช้ตัว accept all นะฮะ คือตัว CAN bus นะฮะ บางทีถ้าเอาไปใช้ในรถยนต์อุปกรณ์มันเยอะ มันก็จำเป็นจะต้องมีการคัดเลือกข้อมูลที่จะเอามาใช้อะนะฮะ เพราะว่าข้อมูลที่มันมีการส่งกัน เช่น พวกน้ำมัน การจุดระเบิด ความเร็วรถยนต์ ลมยางอะไรแบบนั้นมันเยอะมาก บางทีอุปกรณ์ที่ใช้รับข้อมูลนะฮะเขาไม่ต้องการรับข้อมูลอะไรเยอะขนาดนั้น เขาจะเอาแค่บางข้อมูลเฉยๆเนี่ยฮะ เขาก็จะต้องใช้การฟิลเตอร์เอา ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยเรายังไม่ได้ใช้เพราะอุปกรณ์เราน้อย เราก็เลือกเป็น accept all ไปก่อนนะฮะ ทีนี้พอเราตั้งค่าตัว CAN bus เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมาเริ่มเปิดใช้งาน CAN bus นะฮะ โดยใช้โค้ดดังนี้นะฮะ ก็คืออย่างแรกเนี่ยเราจะใช้ TWA driver install นะฮะ แล้วก็ใส่โค้ดไปตามนี้เลยฮะ แล้วก็ตามด้วยคำสั่ง TWA start นะฮะ แล้วก็โค้ดตามนี้เลยฮะ ตรงโค้ดส่วนนี้ไม่ได้มีอะไรนะฮะ อันนี้ผมก็ก๊อปมาจากในเว็บของตัวผู้ผลิตอีกทีนะฮะ ต่อมาเนี่ยเราก็จะมาเขียนโค้ดให้รับค่าผ่าน CAN กันนะฮะ โดยเราจะไปรับค่าในฟังก์ชัน void loop นะฮะ แล้วก็ enter ตรง display loop มานะฮะ เราก็ใช้โค้ดดังนี้นะฮะ เริ่มแรกเนี่ยเราก็ตั้งตัวแปรที่ชื่อว่า message มานะฮะ แล้วก็ชนิดข้อมูลเนี่ยเป็น TWA message นะฮะ ตรงตัว message นะฮะ มันจะเป็น CAN message นะฮะ ก็คือข้อมูลที่รับผ่าน CAN จะไปเก็บอยู่ในตัวแปรนี้นะฮะ จากนั้นนะฮะเราก็ใช้ตัว TWA receive นะฮะ เพื่อรับข้อมูลมาจากทาง CAN bus นะฮะ แล้วก็ให้ wait time นะฮะเป็น 0 โดยเป็น 0 เพราะว่าเราไม่ต้องการให้รอข้อมูลนะฮะ ถ้าสมมุติเราใส่เป็น 1,000 แล้วใน CAN เนี่ยเขาไม่มีการสื่อสารอะไรเลยเนี่ย มันก็จะเสียเวลารอไป 1,000 ฟรีๆ ซึ่งมันก็จะทำให้ตัว display มันช้าด้วย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรารอ 1,000 ปุ๊บ มันก็จะไปทำคำสั่ง display loop ช้า พอไปทำคำสั่ง display loop ช้า ตัวหน้าจอของเรามันก็จะกระตุก เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องใส่ตรงนี้ให้เป็น 0 เพื่อไม่ให้รอตัวข้อมูลมาจาก CAN bus นะฮะ ถ้าเกิดว่าข้อมูลมีเข้ามาเมื่อไหร่เนี่ย ค่อยมาทำในวงเล็บอีกทีนะฮะ ทีนี้พอข้อมูลมาแล้วนะฮะคำสั่งที่อยู่ในปีกกาของตัว if นะฮะ มันก็จะถูกกระทำนะฮะ โดยก็จะมีการตั้งตัวแปร ADC เข้ามานะฮะ แล้วก็รับข้อมูลจาก message data byte 1 กับ byte 2นี่ฮะ เข้ามาเก็บไว้ ADC จากที่เราเขียนโปรแกรมใน Arduino Uno ฮะ ก็น่าจะจำได้ว่าค่า ADC ที่วัดได้จากตัว volume ปรับค่าได้นะฮะ มันก็จะเก็บอยู่ในไบต์ที่ 1 กับไบต์ที่ 2 ตอนนี้เราก็จะรับข้อมูลจากไบต์ที่ 1 กับไบต์ที่2นะฮะ มาเก็บไว้ในตัวแปร ADC จากนั้นนะฮะเราก็ใช้คำสั่ง lv arc set value นะฮะ แล้วก็กำหนดว่าตัว component ADC value arc ฮะ แล้วก็กำหนดว่าให้ตัว value arc เนี่ยฮะ เอาค่าจาก ADC เนี่ยมาแสดงผลบนหน้าจอนะฮะ แล้วก็ใช้คำสั่ง lv_label set text fmt นะฮะ เพื่อเปลี่ยนค่าที่แสดงบน label ADC value นะฮะ ให้เป็นค่าของ ADC นะฮะ โค้ดการรับค่าจาก CAN bus ก็มีประมาณนี้ฮะ เราก็ลอง build ดูก่อนนะฮะว่าเรามีการเขียนโค้ดอะไรผิดหรือเปล่า ตอนนี้ก็ build เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ขึ้นคำว่า success มาแล้ว เราก็กดอัปโหลดเลยนะฮะ ตอนนี้ก็อัปโหลดเรียบร้อยนะฮะ ขึ้น success มาแล้วครับ
หลังจากที่เราเขียนโปรแกรมเข้าไปทั้งตัวบอร์ด Arduino Uno นะฮะ แล้วก็ตัวจอ ATD 3.5S3 นะฮะ ให้เรามาสังเกตที่ไฟของตัว CAN bus Shield นะฮะ ตัวไฟของตัว CAN bus Shield นะฮะที่เป็นสีส้มเนี่ยฮะ จะต้องกระพริบพร้อมกันทั้ง 2 ดวงนะฮะ ถ้าเกิดว่ากระพริบพร้อมกันเนี่ยแสดงว่ามีการสื่อสารกันได้แล้วนะฮะ ถ้าเกิดว่าติดค้างเนี่ยแสดงว่าสื่อสารกันไม่ได้นะฮะ ต้องกระพริบนะฮะ แล้วก็ถ้าเราพลิกมาดูที่เราออกแบบหน้า UI ไว้นะฮะ เราก็จะเห็นว่าที่หน้าจอนะฮะก็จะขึ้นค่าอนาล็อกที่ตัว Arduino Uno เนี่ยเขาส่งมานะฮะ ถ้าเราลองปรับ volume ดูนะฮะ อันนี้นะฮะ ลองปรับดูก็จะเห็นว่าค่าที่ได้เนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามการปรับตัว volume นะฮะ ก็จะเห็นว่าเราสามารถใช้ตัวบอร์ด Arduino Uno นะฮะสื่อสารกับตัวหน้าจอ ATD 3.5 S3 ผ่าน CAN ได้แล้วนะฮะ
เรื่องของการทดลองใช้ตัว CAN bus ก็มีประมาณนี้ฮะ เราก็สามารถที่จะรับค่าอนาล็อกจากตัว Arduino Uno ได้แล้ว ในขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็อาจจะไปลองใช้ในด้านอุตสาหกรรม อุปกรณ์ไหนที่รองรับ CAN เนี่ยเราก็สามารถที่จะมาต่อกับตัวจอ ATD 3.5 S3 ได้นะฮะ หรือว่าถ้าเกิดว่าลองเอาไปต่อกับในรถยนต์นะฮะ ก็สามารถรับค่าต่างๆ ได้ของรถยนต์ เช่นค่าน้ำมันที่เหลือ ค่าความเร็วรถยนต์ปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยฮะ ถ้าเกิดว่าลองทำตามคลิปนี้แล้วปรากฏว่าทำแล้วไม่ได้ทีนะฮะ ก็สามารถติดต่อสอบถามที่ ArtronShop โดยตรงนะฮะ ที่ www.artronshop.co.th นะฮะ หรือว่าอีเมลนะฮะ contact@artronshop.co.th นะฮะ หรือว่าใน LINE แอดนะฮะ แนะนำมากเลยนะฮะ ก็คือ @artronshop นะฮะ แล้วก็ใน Facebook YouTube Instagram นะครับ ก็คือ ArtronShop นะฮะ เป็นชื่อเดียวกันทั้งหมดเลย ในคลิปนี้เนี่ยก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ